ตอนนี้แหม่มสายตายาวแล้วค่ะ ก็จะต้องเริ่มยื่นยื่นเริ่มชัด พอใกล้มากก็จะปวดตา เอ๊ะมันจะต้องเพ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะลงเราจะแก้ปัญหาตัวเองยังไงดี ปัญหาที่เจอคงมาพร้อมกับอายุก็คืออ่านหนังสือหรือดูมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเริ่มไม่ชัดละ ก็จะต้องเริ่มยื่นยื่นเริ่มชัด แต่พอยื่นก็จะเสียบุคลิก แล้วก็พอใกล้มากก็จะปวดตา เอ๊ะมันจะต้องเพ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปวัดสายตา ก็รู้ว่าคือสายตายาว แล้วก็ต้องตัดแว่น ก็ไปตัดแว่นเพื่อที่จะใช้อ่านตอนที่ซ้อม แล้วก็พอการทำงานก็ถอดแว่น อันนั้นคือเรื่องของการทำงาน แต่ชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะหงุดหงิดที่จะต้องหยิบเข้าหยิบออกหยิบเข้าหยิบออกอ่ะเดี๋ยวดูทีวีอ้าวต้องถอด พออ่านหนังสือหรืออ่านมือถือมองไม่เห็นก็ต้องหยิบแว่นอ่ะพอมีใครเดินมาคุยก็ต้อง เงยอ่ะไม่รู้เรื่องหน้าก็เบลออีกก็ต้องถอดอีกอะไรเงี้ยชีวิตประจำวันมันก็เลยค่อนข้างจะอึดอัดนิดหน่อย บางคนก็แนะนำมากว่าไปตัดเลย progressive ดีมาก สะดวกเลยชีวิตจะง่ายขึ้นอีกเยอะ แล้วก็มีอีกบางท่านก็จะบอกว่าระวังนะตัดมาแล้วจะงง มันเบลอ มันจะแบบเวียนหัว มันจะคลื่นไส้อะไรเงี้ย ก็ชั่งใจอยู่นานมากว่าเอ๊ะตกลงเราจะแก้ปัญหาตัวเองยังไงดี ก็คิดอยู่หลายปีค่ะ จนกระทั่งมีเพื่อนเพื่อนไปตัดมาแล้วเพื่อนก็ยังเป็นสาวเปรี้ยวเก๋สวยอยู่ ก็เลยบอกเอ้ยโอเคไหมอะพายมันดีไหมอะไรเงี้ยพายบอกดีมากแหม่มไปทำเลยไปตัดเลย ชีวิตสบายและ happy ขึ้นเยอะ ก็เลยตัดสินใจตามพายมาที่นี่นะคะของออร่าเนี่ยแล้วก็มาเจอน้องออน ขนาดตัดสินใจมาแล้วนะ ก็ยังถามเขาอีก108คำถามว่า แล้วยังไงแล้วพี่จะทำยังไงจะเดินขึ้นบันไดโอเคไหมชีวิตประจำวันจะมองไกลมองใกล้มันจะมีปัญหาหรือเปล่า แต่พอมาตัดแล้วก็สบายใจมาก เพราะว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิดหรือเป็นภาพที่เราเข้าใจเลยอะมองไกลก็ชัดดีดีเลย แล้วก็ดูมือถืออุ๊ยก็ง่าย ดูไกลดูใกล้ก็สะดวกสบายไม่งง ไม่เวียนหัว ไม่มึนศีรษะไม่ใด ๆ เลยค่ะ ใช้ชีวิตได้ปกติ happy มาก